Hi girl กลับมาพบกับครูปอมอีกแล้วเช่นเคยกับภาษาอังกฤษ is English is very ง่ายๆภาษาอังกฤษมันง่ายมากลูกมา วันนี้นะครับเราจะไปดูในเรื่องของอะไรเอ่ยอ๋อช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงขอให้ทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองอยู่บ้านก็ดูแลสุขภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะออกไปไหนก็หมั่นสวมแมสอยู่ตลอดเวลาอย่านะไปไหนโดยที่ไม่สวมแมสหรืออะไรนะ ไม่สวมแมสหรือว่าไม่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ สวมแมสตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นในการดูแลตัวเอง แต่ที่สำคัญอย่าออกไปไหนจะดีสุด หรือเรียนอยู่บ้านนั่นแหละเนาะอย่าออกไปเสี่ยงเลยนะครับอ่ะมาดู วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ comparison you know comparison comparison แปลว่าการเปรียบเทียบโชว์หลาเลยฉะนั้นมาดูการเปรียบเทียบ เอ๊ะ อะไรคือการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบก็จะแบบว่ามีหลายแบบหลายอย่างหลายสิ่งใช่ปะเปรียบเทียบตั้งแต่1อย่าง2อย่าง3อย่างอะไรก็ว่าไป ซึ่งเปรียบเทียบมันไม่มีอะไรในโลกนี้เท่ากัน แม้แต่ครูปอมเองกับนักเรียนเอง อย่างเงี้ยเป็นต้นยังสูงไม่เท่ากันเลย ใช่ปะยังต้องการเปรียบเทียบ you know everything is so different ฉะนั้นแล้วเราจะต้องใช้การเปรียบเทียบมาเรียนรู้กันวันนี้อ่ะยกตัวอย่างใดๆ ง่ายๆรีโมทสองอันเนี้ยรีโมทสองอันเนี้ยก็รูปร่างลักษณะไม่เหมือนกัน ราคาก็ไม่เท่ากัน ขนาดก็ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเป็นต้น ฉะนั้นมันก็จะมีวิธีการเปรียบเทียบนะครับอ่ะเบื้องต้นควรจะมาสอนก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย comparison มันมีเปรียบเทียบในขั้นอะไรบ้าง เราต้องรู้ก่อนนะคะว่ามันมีขั้นเปรียบเทียบอะไรบ้างเนาะอ่ะไปดูกัน จริง ๆ มันมีทั้งหมด 3 ขั้นเนาะหลักการง่ายๆนะครับอ่ะสามขั้น เดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนนะครับ หลักการง่ายๆเลย ให้พวกเราเห็นได้อย่างชัดเจนเนาะอ่ะขั้นที่ 1 ลูกขั้นที่ 1ขั้นที่ 1 เขาเรียกว่าอะไรนะ ขั้น อะไรคะ positive degree oops positive หรืออะไรเอ่ย positive degree หรือขั้นปกติ จะเขียนพอไหมเนี่ยขั้นปกติพอแล้วกัน ส่วนขั้นที่2ขั้นที่2คืออะไรคะ ขั้นที่2คือ comparative Degree เขาเรียกเป็น degree และขั้นที่3คือ super super แปลว่าที่สุดละ superlative degree เราจำชื่อมันด้วยนะ เพราะว่าเวลา when you want to do the exercise and when you want to complete your exercise, you have to read the direction. If your direction you or tell you to do in each part, so you have to change in anyone else นะคะ คือแล้วแต่ว่าคำสั่งเขาจะบอกให้เปลี่ยนเป็นอะไร ฉะนั้นเราต้องมีวิธีการสังเกตอย่างแรกในการทำแบบฝึกหัดหรือว่าทำข้อสอบหรือทำอะไรก็ตามแต่ต้องอ่านคำสั่งให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็คือทำไม่ได้นะ เออใดๆก็ทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะอ่ะต่อไปมาดูขั้นปกติคือหลักการง่ายๆเลยลูก ให้หนูจำเป็น อันนี้โครงสร้างน้องมาเปลี่ยนสีละกัน โครงสร้างให้จำเป็นเอาสีอะไรดีอะเอาสีดำละกันอ่ะหลักการง่ายๆ โครงสร้างคือให้จำเป็นอะไรคะ as กับ as อันนี้คือเท่า อันนี้คือเท่ากัน แต่ถ้าไม่เท่าต้องเป็น not เติม not เข้าไปข้างหน้า not อะไร not so หรือ not as แล้วก็เป็น as เหมือนเดิม แต่เวลาเราไปเขียนในอะไรลูก เวลาเราไปเขียนในประโยค ทั้งหมดข้างหน้ามันเนี่ยต้องตามหลังด้วย เขาเรียกอะไรนะ ต้องตามหลัง verb to be นะ เช่นเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกัน ต้องตามหลัง verb to be verb to be ในที่นี้อ่ะเปลี่ยน ขอเปลี่ยนละกัน ในนี้เขียน is อย่างเดียว ก็คือ verb to be มันก็คืออะไรลูก is am และ are นั่นเองขึ้นอยู่กับประธานเนาะอ่ะ is am are ขึ้นอยู่กับประธาน is am แล้วก็ are อันนี้ก็เหมือนกัน ไปดูขั้นที่2บ้างอ่ะขั้นที่2 comparative แปลว่าขั้น ขั้นอะไรเอ่ย ขั้นอะไรเอ่ยหืมขั้นกว่า ขั้นกว่ามาดูว่าขั้นปกติขั้นกว่ามันยังไงนะคะ เอ๊ะขั้นกว่ากับขั้นปกติ อันนี้ขั้นสูงสุด ยังไม่ได้เขียนเมื่อกี้ ขั้นสูงสุด ดูง่ายๆลูก การเปรียบเทียบจะมีทั้งหมด 3 ขั้น อ่ะ ไปดูต่อ มา อันนี้เมื่อกี้เท่ากันแล้วใช่ปะอันนี้คือไม่เท่าเพราะว่ามีคำว่าไม่ใช่ไหมก็เป็น not ก็คือไม่เท่า ก็คือเท่ากับไม่เท่านั่นเอง เวลาเราจะบอกว่าอะไรไม่เท่ากัน เราก็แค่บอกว่า I am not as tall as you ฉันสูงไม่เท่ากับคุณ แค่นี้ง่ายๆ that's it very easy ต่อไปขั้นที่2อ่ะ มาดูขั้นที่2บ้าง ขั้นกว่า อ๋อ ลืมบอกไปตรงนี้ลูก ตรงนี้นะ ตรงกลางเนี่ยหนูต้องเติม adjective ลงไป คำที่หนูต้องการจะเปรียบเทียบนั่นแหละ comparison of adjective นะคะ ก็คือเหมือนแบบคำอะไรที่หนูต้องการจะเปรียบเทียบก็เติมลงไป อันนี้ก็เหมือนกันไปดูอันนี้ก็จะเป็นขั้นกว่าละ ขั้นกว่าทีนี้ลูก ขั้นกว่าจะต้องเติมอะไรเข้าไป ขั้นกว่าจะต้องเติม er และเติม more อ๋อทำไมถึงมี 2 ตัวไปดูนะ เติม er และเติม more ทีนี้ครูปอมบอกว่าการเติม er และเติม more เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันลูก ไม่เหมือนกันยังไงไม่เหมือนกันยังไง ไม่เหมือนกันก็คือมันขึ้นอยู่กับ adjective แต่ทั้งสองตัวนี้ต้องมีคำว่า than ตามหลังเสมอจำไว้นะ ถ้าเมื่อไหร่มี er จะต้องมี than ถ้าเมื่อไหร่มี more จะต้องมี than แต่ er เปลี่ยนสีแล้วกัน แต่ว่า er เนี่ย กับ เอาสีอื่นแล้วกันเนาะ แต่ว่า er เนี่ยกับ more เนี่ยจะห้ามอยู่ด้วยกันเด็ดขาด ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเติม er ก็ er จะเติม more ก็ more นะคะ แล้วอ่ะตรงกลางหนูก็ต้องเติมอะไรเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นคำ adjective ที่หนูต้องการจะเปรียบเทียบเหมือนเดิมอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เขาเรียกว่าขั้นไหนลูก ขั้นกว่า ขั้นกว่าคือเหมือนแบบว่า อย่างสมมติสูงกว่า แพงกว่า อย่างเงี้ยเร็วกว่า อย่างเงี้ย เก่ากว่า ใหม่กว่า อะไรแบบเนี้ยเนาะ มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว อันนี้คือความต่างเนาะ ที่สำคัญลูกที่สำคัญ ที่สำคัญคืออ่ะครูปอมจะบอกว่าขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 เนี่ย อ่ะหนูดูนะ ขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2จำไว้นะ 1 กับ 2 จะเป็นการเปรียบเทียบของคนหรือสถานที่หรืออะไรก็ตามแต่ลูก เพียงแค่สองสิ่งเท่านั้นสองสิ่งสองอย่างสองคนเท่านั้น เพราะว่าอย่างสมมุติว่าอ่ะรีโมทสองอันนี้ อันที่หนึ่งอันที่สองมันแพงกว่ากัน หรือมันราคาไม่เท่ากันอะไรเงี้ยมันเปรียบได้แค่ 2 อัน มันไม่สามารถเปรียบเป็นที่สุดได้อย่างเงี้ยเป็นต้น ฉะนั้นอันที่ 1อันที่ 2จำไว้ว่าต้องเป็นขั้นอะไรเอ่ย ขั้นไม่เท่าก็ขั้นกว่าเท่านั้น ต่อไปอันที่ 3 ลูก มันจะมีความคล้ายคลึง มันจะ diff มันจะมี diff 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 มันจะมีความคล้ายคลึงอ๋อ blah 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 กับขั้นที่ 2 เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนแค่นั้นเองลูก มันเปลี่ยนหลักการง่ายๆเลย มันเปลี่ยนจากอะไรคะเปลี่ยนจาก er เนี่ยให้เป็น est ตรงนี้ และเปลี่ยนจาก more คำนี้ให้กลายเป็น most มันแปลว่ามากแล้วแต่ว่าข้างหน้าเปลี่ยนจาก than ตรงเนี้ยในขั้นกว่านั่นหมายความว่าถ้ามี than เมื่อไหร่ต้องเป็นขั้นกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมี the ก็จะเป็นขั้นอะไรเอ่ย ขั้นสูงสุดเหมือนกันมี the ก็ต้องเป็นขั้นสูงสุด แต่ข้างหน้าก็ต้องเป็นอะไรเหมือนกัน is am are เช่นเดียวกันนะลูก อ่ะ มาดูให้เราจำไว้เห็นไหมเวลาเราใช้ the the ขั้นสูงสุด the มหาสมุทร the ขั้นสูงสุด the มหาสมุทร อันนี้คือ the ใช่ปะตรงกลางก็เติมอะไรเหมือนเดิมลูก ตรงกลางก็เติม adjective อย่างเงี้ยเป็นต้น อันเนี้ยเป็นขั้นสูงสุด ทีนี้มาดูด้วยขั้นสูงสุด ขั้นสูงสุดเนี่ย คือมันจะไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเพื่อน มันจะเป็นการเปรียบเทียบตั้งแต่ของ 3 สิ่งขึ้นไป เนี่ย วิธีการสังเกตเวลาเราไปเห็นในประโยคมันจะมีคำว่า in the world, in my class, in our school อะไรแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นเราบอกว่า I am the tallest student in this school นั่นหมายความว่าในโรงเรียนนี้มีนักเรียนหลายคนมากๆเลย แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่สูงที่สุดเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะง่ายๆเนาะ อันนี้คือเป็นหลักการง่ายๆลูกจำง่ายๆเนาะ ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย1กับ 2 จะเป็นการเปรียบเทียบแค่ 2 สิ่งนะ1กับ 2 เป็นการเปรียบเทียบแค่ 2 สิ่ง ส่วนอะไรเอ่ยวิธีการก็คือ as as จำแบบนี้ as as คือเท่า er more กว่า แต่ต้องตามหลังด้วยคำว่า than และอันสุดท้ายสั้นสูงสุด the est จริงๆมันเปลี่ยนจาก er เป็น est นี่แหละนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากอะไรคะ more เป็น most และมันจะมีวิธีการถามว่าทำไมมันถึงมีทั้ง er และ more และ est กับ most จริงๆมันมีวิธีการเติมของมัน มันขึ้นอยู่กับ adjective ลูก มันขึ้นอยู่กับ adjective adjective บางตัวอ่ะอันนี้มันจะเป็นเรื่องของรายละเอียดของ adjective ละ ถ้าเป็น adjective บางตัวที่มันมีตั้งแต่ 3 คำขึ้นไปอย่างเงี้ย เราจะใช้ more หรือ most more ในขั้นกว่าและ most ในขั้นสูงสุด หรือบางทีถ้ามันเป็นอะไรเอ่ย adverb adverb คือลงท้ายด้วย ly อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ adjective บางตัวที่ลงท้ายด้วย ly เราก็สามารถเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er หรือเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est ในขั้นสูงสุดก็ได้ งงไหมงงไหมงงไหมไม่งง ไม่งง ไม่งง จริงๆ มันจะมีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวความจะใส่รายละเอียดลงไปเข้าไปให้ดูเพิ่มเติมนะคะ แต่เบื้องต้นให้เราจำแบบนี้ไว้ก่อน อันนั้นคือเวลาเราไปใช้ใน adjective เนี่ยเราก็จะมีวิธีการแยก แต่ไม่ได้เสมอไปนะว่า adjective ตัวนี้จะต้องใช้แบบนี้ บางทีใช้ได้ 2 แบบ เติมทั้ง er ได้ หรือเติมทั้ง more ได้ หรือในขั้นสูงสุดก็จะเป็นเติมทั้ง est ได้ หรือเติมในอะไรนะ most ได้ด้วยเช่นเดียวกัน มันแล้วแต่เหมือนกัน อันนี้ต้องจำเป็นกรณีกรณีไปเป็น case by case เป็นแล้วแต่คำไปเนาะ อ่ะ มาดูต่อไปลูก อันนี้แล้วเนาะ อ่ะ ไปดูง่ายๆเลย ไปดูแล้วอันนี้ comparative and superlative อันนี้เป็นขั้นอะไรคะ ขั้นอะไรเอ่ยเด็กๆ ขั้นอะไร ขั้นอะไร ถ้าเป็นขั้นอะไร นี่ ขั้นอะไรเนี่ย ขั้นกว่ากับขั้นสูงสุด ฉะนั้นก็เป็นอะไร er กับ est เท่านั้นใช่ปะอันนี้ง่ายๆ ก็ไปดูง่ายๆเลย ไปดูง่ายๆเลยค่ะ ไป Fill in the blank with the adjective in blanket ลองเติมให้มันแล้วก็เปลี่ยน วิธีการคือสังเกตที่เขาให้มา แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นขั้นไหน เราต้องไปดูที่ประโยค อย่างเช่นข้อ 1อ่ะ ข้อ 1 เขาบอกว่า Tom is blah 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 his brother. Tom is ตึ๊ดตึ๊ด his brother นะ มีกี่คน ดูก่อนมีกี่คน มี Tom กับ his brother แสดงว่าเป็นแค่ 2 คน 2 คนเท่านั้น ฉะนั้นใช้ขั้นกว่า แค่นั้นเอง ก็อ่ะ adjective ตัวนี้มันมีอะไรอยู่แล้วลูก มันมีอะไรอยู่แล้วเอ่ย มันมีอะไรอยู่แล้ว มันมี verb to be อยู่แล้ว ฉะนั้นหนูสามารถเติมอะไรได้เลย หนูสามารถเอาไปเปลี่ยนหรือเติม er อ่ะ ก็จะเป็นการเติม er หรือ more ได้เลย แต่ด้วยความที่ oops กล้องกระตุก แต่ด้วยความที่ o คำนี้มันทำไมเอ่ย o คำนี้ลูก มันเป็น adjective ที่เป็นหนึ่งคำเฉยๆ แบบเป็นเขาเรียกอะไร adjective ทั่วทั่วไป มันสามารถเอาไปเติมอะไรได้เลยเดี๋ยวนะ เปลี่ยนก่อน มันสามารถเอาไปเติม er ได้เลยในขั้นกว่าก็จะเป็น o ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็เติม er ก็จะเป็น Tom is older than his brother อย่างเงี้ยเป็นต้น ง่ายๆง่ายไหมเอ้ยง่ายมาก เห็นปะ English is very ง่ายๆอย่าลืมนะ ต่อไป number two this problem is อะไรเอ่ยเขาให้อะไรมา easy มา มาดูปัญหานี้มันตึ๊ดตึ๊ดทำไมกับ that problem this กับ that ปัญหานี้กับปัญหานั้นทำไมมีแค่ 2 ปัญหา 2 ปัญหา ฉะนั้นก็เป็น 2 อันเหมือนกันใช้ขั้นกว่าลูกใช้ขั้นกว่าเนาะฉะนั้นก็เป็น easy เอ๊ะ เมื่อกี้ครูปอมบอกไปแล้ว easy มันลงท้ายด้วยอะไรเอ่ย ลงท้ายด้วย y สังเกตเลยลูก ลักษณะของการเติม เติม ed เอ่ย เติม er เอ่ย เติม est มันจะมีรูปแบบเติม ing เอ่ย มันจะมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันในภาษาอังกฤษ ถ้าเราสามารถจำได้เนาะ แต่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะเด็กๆนะ ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว มันจะมีความคล้ายคลึงกัน ฉะนั้นเราสามารถแบบว่าหยิบยกหรือว่าเอามาเป็นหลักการได้ เพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกันมาก ไม่ว่า ed es er อะไรพวกเนี้ยเนาะ อ่ะ ฉะนั้นเอานี้ลงท้ายด้วย y ทำยังไงลูก เปลี่ยน ตึ๊ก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 ลงท้ายด้วย y แล้วก็ต้อง change y into I easy ก็จะเป็น this problem is easy ea แล้วก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติมอะไรเข้าไป ฉะนั้นมันมีแค่ 2 อัน ฉะนั้นก็ต้องเป็นขั้นกว่า เติม er อย่างเงี้ย แค่เนี้ย แต่เวลาอ่านก็ต้องอ่านไม่เหมือนเดิมนะ เป็น easier easier this problem is easier Than อ๋อ ลืมไป <laughs> ต้องมีคำว่าอะไรด้วย sorry เด็กๆต้อง sorry ต้องมีคำว่า than ด้วย เพราะว่าขั้นกว่า ลืมไปนึกว่าเขาเติม than มาให้แล้วนะคะ ต้องมีคำว่า than ด้วย เพราะขั้นกว่าต้องมี than เห็นปะ er ต้องมี than ตามหลังเสมอ ต่อไป number three John is boy in our class เขาพูดคำว่าอะไร in our class แสดงว่าในคลาสนี้น่าจะต้องมีเด็กผู้ชายมากกว่า 3 คนแน่ๆ in our class อย่างเงี้ย มันมีหลายคนแน่ๆ ฉะนั้นต้องเป็นขั้นสูงสุดอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นปะมันมีkeyword บอกเป็น in our class เห็นไหม alright ฉะนั้นเขาให้คำว่า tall มาลูก tall ก็เหมือนกัน แต่อันนี้ต้องเป็นขั้นสูงสุด เอ๊ะ ขั้นสูงสุด tall สามารถเติม est ได้เลย แต่อย่าลืมอะไรเอ่ย The ขั้นสูงสุดแล้วก็เป็น tall แล้วเติมอะไรเข้าไปลูก est แค่นี้ง่ายๆ กรุบๆ the tallest boy เป็นเด็กผู้ชายที่สูงที่สุดเลยในห้องของเราอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อไป number four my friend is blah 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 my sister Fat เขาให้คำว่า fat มาโดย my friend กับ my sister อย่างละหนึ่งรวมกันเป็น 2 ฉะนั้นเป็นการเปรียบเทียบแค่ 2 คนใช้แค่ขั้นกว่า โอ้ ว้าว ใช้แค่ขั้นกว่า เบาๆ กรุบๆ ใสๆ ใบมะขามเนาะอ่ะ ฉะนั้นก็จะต้องเป็นอะไร My friend is fatter แต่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 นะมีแต่โอ้มีแต่ตลอดเลยครูปอมเนี่ย มีแต่ตลอดเลย adjective คำนี้เดซี่หยุด adjective คำนี้มันลงท้ายด้วย ไม่ใช่มันลงท้ายด้วย มันเป็นหนึ่งคำหนึ่งสระและหนึ่งตัวสะกดหมายความว่ายังไงหนึ่งคำหนึ่งสระหนึ่งตัวสะกด คือมันเป็นหนึ่งคำออกเสียงแค่หนึ่งคำหนึ่งสระก็คือมีแค่ตัว a ตัวเดียวเห็นปะ fat อย่างนี้ และหนึ่งตัวสะกดหนึ่งตัวสะกดคือตัว t ตัวเดียวลูก ฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เราต้องเบิ้ลตัวท้ายเบิ้ลตัวท้ายก่อนที่จะเติม er หรือ est ในขั้นสูงสุดนะก็จะเป็น fatter than แค่นี้อ่ะต่อไป number five เอาครูปอมจะเอาแค่ข้อ 10 แล้วกันเนาะง่ายๆ แล้วค่อยไปต่อเดี๋ยวไม่จบนะอ่ะ number five my room is อะไรเอ่ย My room is blah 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 room in our house แสดงว่าในบ้านเขาต้องมีหลายหลายห้องแน่ ๆ เลยเอาอีกแค่ข้อ 5 แล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้ทำ exercise ต่อไป เหรอ จะดีเหรอ เอาข้อไหนดีอะข้อ 5 แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วก็เป็นข้อ 6 แล้วกัน แล้วก็เป็นข้อ 12 14อ่ะ อีก 4 ข้อแล้วกัน ไปดูข้อ 5 My room is small มันเป็นอะไรที่สุดเขาบอกว่า in our house เห็นปะในบ้านมีหลายห้องแสดงว่าต้องเป็นที่สุดก็ต้องเป็นอะไรลูก the อะไรเขาให้ small มา small อันนี้เป็น normal adjective เป็น adjective ปกติก็จะเป็น the small the small เลยคะแล้วก็เติมอะไรเข้าไป est เห็นปะ the smallest room in our house ส่วน number 6 Konya is blah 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 city in Turkey Konya นี่น่าจะเป็นหนึ่งเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในประเทศตุรกี ลอง เอ้ย อ่านผิด อ๋อ เขาให้คำว่า large มา ผิดข้อเขาให้คำว่า large แสดงว่าน่าจะเป็นเมืองที่ใหญ่อะไรคะ มันมีหลายเมืองแสดงว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดก็ต้องเป็นขั้นอะไรเอ่ย ขั้นสูงสุดก็จะเป็น the largest ถ้ามัน อ๋อ อันนี้มันลงท้ายด้วยอะไรลูก arge มันลงท้ายด้วย e ใช่ป่ะ เราไม่ต้องเพิ่ม e ออกไปตัวหนึ่งนะ เราก็แค่เติม st เข้าไปแค่นั้นเอง ตัวสีแดงคือตัวที่ครูปอมเพิ่มเข้ามานะ อย่าลืม ต่อไป number 12 Elizabeth is girl in our group แสดงว่าในกลุ่มนี้มีหลายคนแน่ ๆ เลยมันมีมากกว่า ถ้าบอกว่า in our group แสดงว่ามีมากกว่า 2 คน ฉะนั้นเขาให้คำว่า beautiful มาดูคำว่า beautiful บ้าง beautiful ลูก ต้องเป็นอะไรเอ่ยต้องเป็น the most beautiful เห็นไหม สังเกตว่า ลูกลองสังเกตดูคำนี้ครูปอมไม่ได้เติม er เลย หรือไม่ได้เติม est เลย เห็นปะมันเป็นขั้นสูงสุดใช่ปะครูปอมไม่ได้เติม เห็นปะถ้าครูปอมเติม most แล้วจะไม่ต้องเติม est ข้างหลัง เพราะว่า most กับ est จะไม่มาคู่กัน ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ most เพราะ adjective คำนี้ลูก มันมีตั้งแต่ 3 พยางค์ขึ้นไป ถ้า adjective คำไหนที่ตั้งแต่ 3 พยางค์ขึ้นไป แต่ 2 พยางค์ก็มีนะที่ต้องใช้ most นะคะ ถ้าเป็น 3 พยางค์ขึ้นไปเราจะใช้เป็นอะไรเอ่ย เราจะใช้เป็น more ในขั้นกว่าและ most ในขั้นสูงสุดแน่โอเค ไปดูข้อต่อไป อันนี้เป็นคำถามบ้าง What is film on TV today? อะไร What is film on TV today? แสดงว่ามันมีหลายฟิล์มมาก ๆ เลย มันมีหนังหลายเรื่อง แสดงว่าเขาน่าจะเป็นการถามเรื่องที่มัน funny ที่สุด ที่มันทำไมเอ่ย สนุกสนานfun แปลว่าสนุกสนาน เอ้ย funny แปลว่าตลก ขอโทษทีนะคะ ฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรลูก What is the funniest อันนี้ลงท้ายด้วย Y เนาะ funny ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est. What is the funniest film on TV today? นะ ตามนั้น ฉะนั้นง่ายมากเนาะง่ายมาก อันนี้คือขั้นอะไรเอ่ย เนาะประมาณนั้น อันนี้คือในลักษณะของทั้งขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสูงสุดนะ แล้วไปดูอีกนิดนึง ไปดูอีกนิดนึง ไปดูนิดนึงแล้วกัน ขั้นเท่า ขั้นเท่าเห็นปะ อันนี้ยกตัวอย่างขั้นเท่าเนาะ ยกตัวอย่างสักสองข้อแล้วกันเนาะสองข้อ เห็นปะ Jack English is worse than Sonny Sonia Sonia ก็คือภาษาอังกฤษของแจ็คเนี่ยแย่กว่าซอนยาเขาเลยบอกว่า Jack English isn't อะไรเอ่ย ก็คำนี้แหละ isn't ไม่ได้ ก็ต้องเปรียบเทียบว่าไม่ได้ดีเท่ากันกับไม่ได้ดีเปลี่ยนจาก อันนี้เขาบอกว่าแย่กว่า แย่กว่าก็คือไม่ได้ดีเท่าใช่ปะก็ต้องเป็นอะไรนะ isn't as good as เห็นปะแค่นี้เอง ส่วนข้อ 2 Alper's bag is 3 kilograms. Ahmed's bag is 5 kilograms. คนหนึ่ง3 คนหนึ่ง5 ฉะนั้นเขาบอกว่า Alper's bag isn't ต้องเปรียบเทียบอะไร น้ำหนัก น้ำหนักก็ต้องเป็นอะไรลูก as เขาให้ isn't มาแล้ว เราแค่คิดอะไรเข้าไป heavy as แค่นี้เอง ง่ายๆ กรุบๆเห็นปะสังเกตว่าอันนี้เป็นเรื่องของ comparison ง่ายๆเลย ฉะนั้นเราต้องจำโครงสร้างให้ได้นะลูกจบแล้ว เขาเรียกมันจบแล้วอะไรนะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันแบบฝึกหัดหน้า ไปดูกันเลย